นอนไปเลยผม แต่ดีช่วงเช้ามีงานเข้านิดๆหน่อยๆวันนี้ เพื่อยังมีงานค้างอยู่รออะไรครับพวกนี้ อะไรมาก็ไม่ยากครับ จับเปลี่ยนอย่างเดียวจับยัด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 ประกอบอย่างเดียวครับ ไม่ได้คิดเยอะ ในใจ สวัสดีทุกท่านนะครับฝนตกกันบ้างไหมครับจังหวัดอื่นๆ ปีนี้ที่ฝางเชียงใหม่ฝนตก แรงมาก วันนี้น่าจะเปิดดึกอยู่ สำหรับการเปิดร้านซ่อมวันนี้ วันนี้น่าจะเปิดเย็นอยู่วันนี้ไม่ไปไหนเฝ้าที่ร้าน ทางบ้านก็หน้าบ้านก็ทำงานไม่ได้เลยเนี่ย
ใจที่ยังคงหนักกับคำว่ารัก
กับคำมารัก
เธอที่ยังคงหนักกับภาพความหลัง ท้ายดังเรือไม่คืน
นั้นลูกค้าไว้ลูกค้าก็ไม่มาแล้วเป็นอย่างนี้เนาะ
ความงมงายยอมให้ยังคงเจ็บจากการคิดถึงจนเหมือนเป็นอันหนึ่งกับความปวดร้าว
ฝนตกงี้
ร่างก็เป็นได้แค่บาง ให้ใจบงการชักนำ
สมองต้องการจะลืมเธอไปแต่ใจฉัน ใจก็สั่งอยู่ไม่ยอมลืมเสมอ ภาวนาจะลืมเท่าไรฉันพร่ำเพ้อ ไม่เข้าใจ หน้าดำหมดครับนี้ โดนนั่นไป รีบไปรีบมานะ
เคยบอกไหม เป็นร้อยพันหมื่น
ทำหน้าทำตาฮะ
ฝัน
ไปรับลูก
ฝันของเรา
ไม่น่าปล่อยลูกเข้าบ้านเลย <laughs> ไม่รู้ถ้ารู้ฝนตกไม่ให้ไปหรอก
ทางทางลองที่เธอที่บอก
ถ้ารู้ว่าตกไม่ให้ลูกเข้าบ้านหรอก
ลองที่เธอจะบอกจะ
ต้องเข้าไปรับไหม
ท้ายทำไมแม้
ลูกค้าไม่น่าจะมาหรอกถ้าอย่างนี้นะ
แค่เธอ
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
ไปแต่ใจฉัน
เหงาวันฝนตกนี่เหงาเลย ไม่มีงานหน้าร้านทำงานค้างในร้านก็ ไม่มีของประกอบประกอบทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิม สุดท้ายก็ได้แค่รออย่างเดียวแล้วครับ รออะไร
ฝน
หยุดละ ลูกค้าฝนตกอย่างนี้ ลูกค้าก็ไม่ขี่รถ ไม่ขี่รถ รถก็ไม่เสีย ไม่เสียเราก็ไม่ได้ซ่อม จบกัน <laughs> คือรถตัวเองเล่นเลยแบบนี้ สวัสดีสิบแปดคนนะครับ ทักทายพูดคุยกันได้นะครับ
มองไป แค่ใจฉัน ก็สั่งเพียงเธอเสมอ เธอยังรักจะมีอะไรยิ่งทำเพ้อ ไม่เข้าใจ ไม่เคยเข้าใจ
ให้เก่งแก่การจะทำให้ท้อง สวัสดีครับ เข้ามาพูดคุยกันหน่อยครับ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว แต่ก็ต้องมารายงานตัวบ้าง จะได้รู้ครับว่า ไอ้นี่นะครับ
หัวใจมัน
ห้านาทีแล้ว เราจะไปแล้วครับ
ได้แค่เธอ
สวัสดีครับ พบกันใหม่ วันนี้ไม่มีงาน ฝนหยุดแล้วเนี่ย เนี่ย ฝนหยุดแล้ว ลูกค้าก็ไม่ขี่รถ รถก็ไม่เสียนะครับ เจอกันใหม่แล้วกันพรุ่งนี้